เทสกลุ่มกระสุนตัวนี้ครับที่กล้องสโคป มาครับเราจะไปดู กลุ่มที่เรายิงครับ นี่ครับ5 นัด สวัสดีครับผมช่างนะหน้าไม้แต่งครับ คลิปนี้ก็จะมา ส่งงานเหมือนเดิมครับส่งงานหน้าไม้ S7 มี3 ลำครับ หน้าไม้ S7 3 ลำ สั่งทำขึ้นใหม่2 ลำแล้วก็ลูกค้าส่งมาให้ทำอีกลำหนึ่งครับแล้วก็ ให้ติดกล้องให้ด้วยครับ วันนี้ก็จะมาเทสกลุ่มกระสุนให้ดูนะครับ จะมายิงเทสกลุ่มกระสุน ตัวที่ติดกล้องนะครับ เทสกลุ่มกระสุน ตัวติดกล้องตัวนี้จะเป็น สโคป 4x32 ครับ อยู่ที่คูณ 4ตายตัวเลยครับ จะมายิงดูกลุ่มให้ดูกลุ่ม ในระยะประมาณ15 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เป้าที่เราจะยิงครับ นี่ครับไม้วัดของเรา ยาว2 เมตรครับตัวนี้ วัดไว้แล้ว ก็ PVC นี่ครับเป้าเราอยู่ตรงนี้ เป้าเราจะตั้ง โทรศัพท์อีกตัวหนึ่งถ่ายให้ดูด้วยครับ ถ่ายใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูระยะจริงๆครับ ตัวนี้2 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8 ไม้ตัวนี้ก็16 เมตรครับ16 เมตร ว่าตัวนี้ยาว2 เมตรครับ ประมาณ 15-16 เมตรนี่แหละครับ เดี๋ยวจะมายิงเทสกลุ่มกระสุนให้ดูครับ เทสกลุ่มกระสุนตัวนี้ครับที่กล้องสโคป เดี๋ยวเทสยิง ประมาณสัก เอา5 นัดแล้วกันครับ ยิงประมาณ5 นัด เทสกลุ่มต้องหาที่ผ่านหน่อยนะครับ นะครับ ดูมาแรกครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพอีก กล้องให้ดูด้วยครับ ใกล้ๆ ยิงแล้วครับ นัดที่หนึ่ง นัดที่สองครับ นัดที่สามครับ นัดที่สี่ครับ เป็นนัดที่ห้านะครับ นัดสุดท้ายที่ห้า ยิงไปแล้วครับ ห้านัด เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มกันเลยครับ ไปดูเป้ากันเลยนะครับ มาครับ เราจะไปดูกลุ่มที่เรายิงครับ เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ ตามมาดูใกล้ๆชัดอีกทีครับ เมื่อกี้ก็ให้ดูภาพอีก โทรศัพท์กล้องอีกตัวแล้วครับ หยุดไปก่อน นี่ครับ 5 นัด เข้ากระจุกเดียวเลยครับ ประมาณ4 นัดตรงนี้ มีหลุดมาบ้างนัดหนึ่งครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับลูกกลม ไม่ใช่ยิงแบบลำเกี่ยว ระยะไม่ไกลมากก็กลมก็จะได้ประมาณนี้ครับประมาณ15 เมตร ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เทสกลุ่มกระสุน ของหน้าไม้ S7 ติดกล้องสโคปครับ ก็ผมก็ถือว่ากลุ่มใช้ได้เลยนะครับ สำหรับใครได้ไปต้อง ไปฝึก ให้มากนะครับ ฝึกมือนิ่งๆเพราะว่ามันจะมีแรงดีดครับ ถ้าเราคุมไม่นิ่งมันก็กลุ่มเพี้ยนได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับช่างนะหน้าไม้แต่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งทำหน้าไม้หรือว่าจะส่งหน้าไม้ มาให้ทำก็สามารถโทรมาได้นะครับเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิป หรือแอดไปเพจ Facebook ช่างนะหน้าไม้แต่งก็ได้ครับหรือ แอดไลน์มาก็ได้ครับ แอดไลน์เบอร์โทรก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ